สวัสดีครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญ APE นะครับผมขอบคุณข่าวสารจากสยามบล็อกเชนด้วยนะครับ Binance รับฟังก์ชันการให้ยืม APE เนื่องจากความต้องการที่มากเกินไปนะครับ ก็จากที่ผมเริ่มทำคลิปประมาณสัก 13-14 ดอลลาร์นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะมากลับที่ 28 ได้นะครับ ก็มันขึ้นมาเกือบๆ 28 ดอลลาร์นะครับ ประมาณ 27 นะครับ ตามที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นหมายความว่ามีความต้องการเยอะนะครับคราวนี้เดี๋ยวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ เปิดเจอปั๊บก็อัดหน้าจอแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ APE ซึ่งเป็นโทเค็นที่เป็นแกนหลักของโครงการนะครับผม Outer Site นะครับทหาร Metaverse นะครับทหารผิดต้องขอโทษด้วยนะครับผมของโครงการนะครับ APE NFT ได้บรรลุความสำเร็จครั้งใหม่ภายในเวลาไม่ถึง 2 เดือนหลังจากการเปิดตัวนะครับ ตามรายงานกระดานเทรดยักษ์ใหญ่นะครับ Binance ได้รับฟังก์ชันนะครับการให้ยืมเหรียญ APE เนื่องจากความต้องการที่มากเกินไป จำนวนเงินที่เหลืออยู่ใน Binance ไม่เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการนะครับของ APE Coin นะครับของผู้ใช้นะครับ เนื่องจาก ผู้ค้าบางรายสังเกตว่าการถอน APE ยังไม่สามารถใช้ได้บน Binance อีกด้วยนะครับผม ก็ APE นะครับ สินทรัพย์ที่มีการชำระบัญชีสูงสุดอันดับ 3 นะครับ นอกจาก ข้อมูล coincrease.com นะครับผม APE ยังเป็นทรัพย์สินดิจิตอลที่มีชำระบัญชีสูงสุดเป็นอันดับ 3 ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ รองจาก Ethereum และ Bitcoin นะครับ ผมเองก็ ก่อนหน้านี้ก็พูดไว้เสมอว่าอนาคตผมมองว่าน่าจะไปแบบ Ethereum ได้เลยนะครับ นี่คือการเดาส่วนตัวนะครับ โดยปัจจุบัน APE ทั้งหมด 1.9 ล้านเหรียญนะครับ ได้ถูกชำระ บัญชีที่เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนับมูลค่าประมาณ 42.16 ล้านดอลลาร์นะครับผมก็โอเคครับ ก็จากความนี้นะครับมันยาวนะครับผมมันยาวนะ แต่ผมสรุปเลยแล้วกันว่า มันมีความต้องการมากนะครับ แล้วก็มันมีฟังก์ชันให้กู้ยืมนะครับ ในของกระดานเทรดต่างๆนะครับ เมื่อสภาพคล่องหรืออะไรมันอาจมีผลนะครับต่อราคานะครับ ดังนั้นแล้ว เจ้าของกระดานก็อาจจะมีปรับนโยบายหรือปรับความต้องการหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องศึกษาต่อนะครับคลิปนี้เอามาเล่าเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันซื้อขายกี่ล้านดอลนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับชีวิตผม แค่ผมรู้ว่ามันมีความต้องการและก็เป็นสิ่งที่ดีในอนาคตนะครับ ไม่ต้องมาสนใจว่าตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวันนะครับ ก็โอเคนะครับ เอามาเล่าให้ฟังนะครับผม นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวจะแนบไว้นะครับเพื่อนๆไปอ่านต่อได้เลยนะครับผมขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมจากสยามบล็อกเชนด้วยครับผม